วันนี้นะคะไม่ต้องถามเลยว่ามาทำอะไร เห็นชุดแบบนี้แล้ว เราจะพาทุกคนมาเทควันโดนั่นเอง
ใช้หลังเท้าเทควันโดเราจะใช้หลังเท้าเตะใช่เตะขออีกทีครับทีครับใจเย็นใจเย็นจะไม่นะ
เอาก็หนูไม่รู้อะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองอ้าวเอฟอ้าวเอฟโอ้ยน่าเตะมือ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในรายการฟิตค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปออกกำลังกายและไปทำกิจกรรมสนุกสนุกกัน วันนี้นะคะไม่ต้องถามเลยว่ามาทำอะไร เห็นชุดแบบนี้แล้ว เราจะพาทุกคนมาเทควันโดนั่นเองเจ้าฮะฮะฮะ เราจะเรียนคนเดียวก็ยังไงอยู่เนาะ มันต้องมีคู่ต่อสู้ใช่ไหม ขอเชิญครูบอมเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะแล้วทำไมของหนูกับครูสายมันไม่เหมือนกันน่ะ
อ๋อสายขาวนี้เป็นสายเริ่มต้นของเทควันโดนะครับขาวต่อไปสายเหลืองเขียวฟ้าน้ำตาลสายแดงแล้วก็ไปจนถึงสายดำเลยนะครับ
สายดำนี่คือสุดท้ายยากที่สุดเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
มันจะมีสาย มากกว่านี้ไหม
อ่าเป็นดั้งครับสายดำก็คือจะเป็นดั้งหนึ่งดั้งสองดั้งสามไล่ขึ้นไปนะครับ
ค่ะในฐานะที่จีน่าเป็น beginner เนี่ยจีน่าไม่เคยเรียนเทควันโดเลยต้องเริ่มจากตรงไหนคะ
ครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะสอนให้กำหมัดก่อนนะครับโอเคแบมือขึ้นมาเลยการกำหมัดของเทควันโดหรือว่าศิลปะป้องกันตัวทั่วไปนะครับเราจะเริ่มกำทีละข้อนะครับกำกำกำจนแน่นที่สุดแล้วนิ้วโป้งรัดทีหลังที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าการที่เรากำนิ้วนิ้วแล้วเอานิ้วโป้งไว้ด้านในเนี่ยการชกเขาหรือว่าการทำอะไรเงี้ยก็จะทำให้ตัวเองบาดเจ็บได้ต่อไปเลยนะครับเราจะเริ่มต้นที่การเตะ basic นะครับถ้าเตะ front kick อ่ะ front kick ก็คือการเตะไปด้านหน้าตรงๆนะครับการเตะ front kick เราจะเริ่มที่ตั้งการ์ดนี่ครับแทงเข่าขึ้นด้านหน้าตรงๆอ่ะยืนค้างไว้ โอเคเอาลงต่อไปนะครับให้เราสะบัดขาไปด้านหน้าด้วยใช้เข่าสะบัดนะครับอย่างนี้ฮะอ่าอ่าใช่การเตะของเทควันโดก็คือจะใช้เข่าเราจะไม่ได้ใช้แข้งทั้งแข้งเหมือนมวยคนละแบบกันนะครับอ่านี่คือท่าเตะ front kick เดี๋ยวผมจะพาไปเตะเป้าดูนะครับ เป้าอันชิ้นแรกนี้เขาเรียกว่าเป้า speed kick บางคนก็เรียกว่าเป้าปิงปองนะครับนี่ลักษณะการเตะก็คือใช้หลังเท้าเทควันโดเราจะใช้หลังเท้าเตะใช่ปกติแล้ว ใช่ถูกต้องใช้ทางด้านหลังเท้าเลยโอเคครับชิ้นต่อไปนะครับเขาเรียกเป็นเป้า power kick ก็ปกติแล้วมวยก็ใช้นะอันนี้เพื่อความหนักแน่นลำดับแรกเลยเราจะเริ่มที่ตั้งการ์ดนะน้องจีน่ากำหมัดสองข้างเลยนะเริ่มเตะขาขวาแล้วก็เอากลับไปวางที่เดิมนี่คือจุดสตาร์ทของเรานะครับจีน่าลองเตะดูอ่าโอเคอย่างนี้แล้วก็เริ่มเพิ่มความแรงได้แต่ว่าเราจะไม่เตะมือนะครับเราเตะที่ใบเป้า พร้อมหนึ่งสองสามเตะโอเคผมใช้ได้อ้าวขออีกทีครับอีกทีครับใจเย็นใจเย็นจะไม่นะ
เอาก็หนูไม่รู้อะ
อ่ะมาพร้อมหนึ่งสองสามเตะโอเคงั้นขออีกทีแรงๆเลยคราวนี้สูงขึ้นนิดนึงหนึ่งสองสาม โอเคอันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเป้านี้
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเนาะก็จะเป็นนิ่มๆอ่ะต่อไปเรามาเตะเป็นเป้า power kick กันดูบ้างหนึ่งสองสาม โอเค
เออไม่เจ็บ
นิ่มนะอ่ะลองหน่อยหนึ่งสองสามคราวนี้เพิ่มความแรงครับหนึ่ง โอเคขออีกทีสอง แต่ปกติแล้วมวยก็จะมีการการร้องของเขาก็คือเวลาเขาเตะเขาเออเอออะไรอย่างนี้สำหรับของเราเทควันโดก็จะมีร้องเหมือนกันลองออกเสียงเอามือกดท้องตัวเองแล้วร้องย่าดังๆใช่ใช่ไหนลองดูหนึ่งสองร้อง
อ๋อต้องย่า ย่า
ร้อง
ย่า
ไม่ใช่ก็เรากดค้างไปเลยกดค้างไปเลย หนึ่งสองสาม
ย่า
ดังมากย่าดังๆได้เลย
ย่า
โอเค
ย่า
โอเคเงี้ยแหละจีน่าลองสลับขาอีกข้างหนึ่ง โอเคอันนี้คือการตั้งการ์ดขาซ้ายหนึ่งสองสาม
ย่า ย่า
ขาซ้ายปกติคนทั่วไปจะไม่ค่อยถนัด จะสอนเป็นเป็นเซตเลยเตะประมาณเป็น combo ประมาณ ห้าถึงหก ลูกโอ้แต่คราวนี้จะเริ่มยากขึ้นนิดนึงเป็นการไล่เตะคู่ต่อสู้เดี๋ยวผมจะเตะไปจากตรงนี้สตาร์ทไปตรงนู้นนะครับห้า double ก่อนเลยลำดับแรกหนึ่ง สองโอเคนะครับอ่ะมาพร้อมกัน ขวาซ้ายนะกระโดดด้วยนะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เอาขาขวาขึ้นก่อนหนึ่ง สองอ่ะโอเคต่อไป สาม สี่ ต่อไปหมุนห้าทีปึ้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนึ่งสองอ่ะโอเคคราวนี้เตะหัวเลยสาม
สาม
สี่
สี่
ต่อไปหมุน back kick ห้า อ่า ต่อไปนะครับเดี๋ยวน้องจีน่าจะต้องมาเตะเป้ากับเราคล้ายๆกันกับมวยนั่นแหละแต่ว่าเทควันโดจะไวขึ้นนะครับการเตะก็จะแตกต่างกันออกไปมา หนึ่งสองสามหนึ่งเอาเอาปนี้สองอันนี้ด้วยหนึ่งสองเดี๋ยวผมรับให้เร็วๆหนึ่งสองสาม หนึ่งสองอ่าโอเคอ่าโอเคโอ้ยจีน่าเตะมือ อีกทีอีกทีครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตะเป็นเป้า power kick กันบ้างเมื่อกี้เราเตะเป็นเป้า speed kick แล้วอันนี้เราจะลักษณะการเตะก็คือคล้ายๆกับล่อเป้าหรือว่าคู่ต่อสู้เลยเราเปลี่ยนจากท่า front kick ให้เอียงขามาเป็นท่า round kick ก็คล้ายๆกับการเตะเข้าข้างลำตัวถูกต้องท่านี้เลยเอียงหัวเข่านะครับลักษณะการเตะของเป้านี้อันนี้คือเป้าปิด เป้าปิดเราจะไม่เตะ <laughs> เป้าปิดเราจะไม่เตะนะครับถ้าถ้าเป้าเปิดผมก็จะเปิดข้างนี้ให้หรือว่าเปิดข้างนี้ให้ให้ดูตามข้างผมจะเดินถอยจีน่าก็เข้าตามโอเคนะครับถ้าผมเดินเข้าจีน่าก็ถอยตามถ้าผมวนเป็นวงกลมเราก็จะวนเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับอ่ะตามกติกาเทควันโดคือเราต้องยืนตรงหันหน้าหากันก่อนแล้วก็คำนับนะครับโอเคอ่ะมาพร้อมตั้งการ์ดย่า
ย่า
โอเคหนึ่งสองสามเตะเออ
ย่า เหนื่อยเหนื่อยค่ะ <laughs> เหมือนไม่เหมือนไม่ใช้แรงแต่ว่าเหนื่อยนะ มันเหนื่อยข้างในอ่ะ
ก่อนที่เราจะไปท่าศิลปะป้องกันตัวพื้นฐานนะครับเดี๋ยวเราจะมาทบทวนท่าเตะพื้นฐานด้วยนะครับท่าเตะพื้นฐานก็คือมีเตะด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทบทวนกันเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมาสอน self-defense นะครับเป็นเบื้องต้นสามารถเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์จริง
ก็ใช้ได้นะคะ
อ่ะลำดับแรกนะครับจีน่าตั้งมือขึ้นเลยครับข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะครับกำให้แน่นๆที่สุดเลยลักษณะการที่เราจะเอามือออกจากการจับของใครๆก็แล้วแต่ได้เนี่ยไม่ว่าเขาจะแรงเยอะหรือว่าอะไรขนาดไหน กำหมัดเข้าไปเลยนะครับแน่นๆโอเคลักษณะการเอาออกก็คือเราจะเอาออกทางด้านของเราจะบิดข้อมือนะครับแล้วก็ให้ส่วนที่เล็กที่สุดของข้อมือหลุดออกไปทางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ลักษณะอย่างนี้นะครับบิดข้อมือแล้วดึงขึ้น อ่าลักษณะนี้
อืม
บิดขึ้นแล้วก็ โอเคดึงออกแรงๆแต่ว่าต้องดูตามมือนะครับถ้าเรา ถ้าเราไปอย่างนี้แล้วเราเอาเข้าหรือว่ากระชากออกทางไหนแล้วก็ถ้าเป็นทางนี้ทางกว้างของมือข้อมือก็จะยากนิดหนึ่งง่ายๆก่อนเลยถอยแล้วก็กระชากออกโอเค <laughs> แน่นนะแล้วก็กระชากออกแรงๆกระชากแบบไม่ต้องสนใจเลยครับกระชากหนีอย่างเดียวโอเคลองใหม่หนึ่งสองสาม โอเค พร้อมผมกำแรงนะหนึ่งสองสาม โอเคอย่างนี้ต่อให้แรงเยอะเท่าไหร่ก็ผมมีโอกาสที่จะจับไม่ได้การออกข้อมือที่ถูกต้องมันสามารถช่วยได้ ถ้าเป็นสถานการณ์จริงจีน่าเดินไปทางนู้นนะครับหันหลังเดินไปเลย ผมเดินเดินเดินจับข้อมือ สมมุติจับข้อมือ ดึงกลับมา โอเค
เจ็บค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บเลยหนูคิดว่าโจรน่าจะแรงน้อยกว่าครูแล้วโจรน่าจะแรงน้อยกว่าครูแล้ว
ท่าต่อไปนะครับขัดขาทำให้ล้มเป็นการเบรกตัวเขาให้เขาหยุดก่อนแล้วเราถึงจะวิ่งหนีเราจะเข้าขัดขาในทางที่ด้านหลังของคู่ต่อสู้ถ้าผมยืนอยู่กันอย่างนี้ถ้าเราสู้กันอย่างนี้ผมจะต้องเข้าขัดขาทางนี้ โอเคนะครับในทางกลับกันถ้าผมยืนอยู่ฝั่งนี้จีน่าต้องเอาขาด้านขวา มาขัดขาผมด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำท่าเป็น pattern ให้ดูนะครับอ่ะมาเราตั้งกลับมาทางนี้เลยครับ หนึ่งก้าวขาขวาขัดเข้าไปยาวๆแล้วหันส้นเท้าออกไปครับสองนะครับจับไหล่คู่ต่อสู้ทั้งสองข้างนะครับไหล่เอ่อมันจริงๆข้างนี้จะเป็นแขนก็ได้ข้างนี้กำแขนข้างนี้จับไหล่นะครับ แล้วพลิกตัวลงมาด้านด้านล่างพลิกตัวลงแล้วพลิกพลิกสะโพกพลิกข้อมือลงมาเลยใช่ถูกต้องอ่ะอีกทีนะครับ
อันแล้วมันขัดขาตอนไหนอะ
ขัดขาไปแล้วในจังหวะนี้ก็คือเราจะก้าวขัดแล้วก็พลิกลงเลยทุ่มลงเลยโอเคนะครับลองใหม่นะ
อ๋อขาไปแล้ว
หนึ่ง สอง สาม คว่ำลงแล้วก็บิดบิดมา ด้านหลังด้วยอ่ะโอเคอันนี้จีน่าลองได้เลยก้าวขาเข้ามาขัดให้ลึกๆเลยครับ กำแขนสอง ฉีกไหล่เลย แล้วก็พลิกตัวไปด้านหลังเลยหนึ่งสองสามดึงมาเลยตรงนี้จะขัดลงไปทางนี้อ่ะลองใหม่ทีครับ
อ๋อ โอเค
หนึ่งจับเลยกระแทกลงไปเลยสองพลิกลงไปผมก็จะล้มลงทางนี้โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องจีน่าเมื่อกี้เจ็บไหม
ก็เจ็บเป็นบางท่าแต่หนูหนูว่ามันสนุกนะใช้ได้จริงแน่นอนไม่ว่าจะเป็นท่าแบบสะบัดมืออะไรอย่างเงี้ยหนูว่าใช้ได้จริงแน่นอนเพราะว่ามันมันไม่ได้ยากมากขนาดนั้นอะมันเป็นท่าแบบใครๆก็ทำได้อะ
ครับ สำหรับ จีน่านะครับถ้าอยากทำให้มันคล่องขึ้นนะครับถ้าพวกเบสิกพื้นฐานอะไรต่างๆของเทควันโดเราจะสามารถใช้กระจกในการมองสะท้อนแล้วก็สามารถจัดท่าตัวเองให้ได้แล้วก็ถ้าอยากเก่งขึ้นเราต้องใช้จำนวนในการซ้อมเหมือนนักกีฬาที่เขาต้องซ้อมเพิ่มเติมหลายๆชั่วโมงนะครับ
อืม ก็ได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณครูบอมมากนะคะที่มาสอนให้ความรู้วันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับเทปหน้าจีน่าจะพาทุกคนไปออกกำลังกายและไปทำกิจกรรมที่ไหนฝากติดตามจีน่าได้ในรายการฟิตทางช่อง Life Story ผ่านกล่อง ที วี บี กิกะ ที วี ที่นี่ที่เดียวค่ะ